สวัสดีครับ Johnny Ting นะครับ พบกันอีกแล้วนะฮะในเพจคุณตุ๊กบะกุ๊ดเต๋วันนี้ผมมาในรายการผมเองนะครับ ชิมไปเรื่อยเลย อันนี้ก็มาชิมแถวร้านก่อนเลยนะครับ มีร้านหนึ่งน่าสนใจมาก ร้านเนี้ยกว่า เอ๊ะ น่าจะสองทศวรรษกว่ากว่าหรือสอง and half อยู่ที่ไหนนะครับ ร้านนี้ จากถนนพระรามสองนะครับ ไหลเข้ามาทางบางขุนเทียนชายทะเล เข้ามาสักแปดกิโล เป็นร้านแรกทางขวามือ ชื่อร้านเรืองฤทธิ์นั่นเอง นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเมนูว่าวันนี้แดดร่มลมตกบ่ายๆเย็นๆ เมนูที่เขาแนะนำนะครับ มาที่เนี่ย เสียไม่ได้เลยต้องสั่ง สั่งจริงๆปูผัดผงกะหรี่ลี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 อันหนึ่งที่ผมสั่งมาอย่างเสียไม่ได้เลยปลากระพงทอดน้ำปลาเลย มาทะเล ผมเลยสั่งกุ้งเสียบไม้มา เป็นปลาหมอผัดฉ่า แล้ว signature เนี้ยหม้อหยวงโลเป็นปลาบูนะฮะปลาบูต้ม แกบอกมีใส่ใบหม่อนด้วย ถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นนะฮะแล้วกลิ่นมันลอยมาเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าควันหอมกลุ่นๆเป็นยังไงนะครับ เอายังเอายัง เปิดเลยนะครับ โอ้โห ควันหอมฉุยเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะ ชิมปลาบู่ก่อน มีขิงสักหน่อยนึง อ๋อ นี่แก้มมันกำลังดีเลย กลิ่นหอมของขิงอ่อนๆนะฮะ ข่าตะไคร้เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ แต่ต้องดูว่ามันต้องเป็นสูตรเด็ดจริงๆ เพราะปรุงสมุนไพรขนาดเนี้ย ถ้าจะให้มันกลมกล่อมเนี่ย ต้องมีฝีมือมากๆเลยนะครับ น้ำร้อนๆ และอย่างหนึ่งมาที่เนี่ยมันขาดเสียไม่ได้เลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะว่ามาถึงบางขุนเทียนชายทะเลแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนคนไทยขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง แต่แว่วมาในช่วงมะนาวแพงเนี่ย เขายังใช้มะนาวแท้เพื่อรักษาคุณภาพของน้ำจิ้ม ขอชิมน้ำก่อน ใส่แบบไม่กลัวจนเลยนะเนี่ย นะผมตักให้ท่านผู้ชมดูเนื้อออกเป่งๆเลย เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ซดน้ำนิดนึงอืม แกมีรสบ๊วยหน่อยหนึ่งด้วย ก็รสเลยออกกลมกล่อม ถ้าเป็นคนจีนสมัยเก่าหรือเด็กรุ่นใหม่ผมว่าชอบนะฮะ มีรสบ๊วยอ่อนๆ ถึงไม่ไม่เป็นรสบ๊วยจัดแต่มีขิงมาตัดหน่อย มีใบหม่อน มันออกนัวๆในปากมีรสเผ็ดนิดหน่อยนะฮะแล้วดูเนื้อปลากำลังดีเลยนะปลาบู่ปลาบู่สมัยนี้ก็หาทานยาก กับปลาหมอทะเล ที่เนี่ยถ้า มาสั่งเนี่ยใส่ปลาได้สองอย่างนะฮะ แต่พอมีอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มความเข้าเนื้อปลาไปอีก เนื้อปลามาเลยจะก็ยังมีเนื้อรสของเนื้อปลาและกลิ่นของเนื้อปลาและยังมีกลิ่นของสมุนไพรแล้วมันฉ่ำเครื่องเทศอยู่ในเนื้อปลาด้วย ข้าวสวยมาพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปูผัดผงกะหรี่ตัวนี้แว่วมาก็หลายขีดอยู่ นะครับแต่วันนี้กินแล้วขออนุญาตน้ำหนักเพิ่มตัวนิดหนึ่งสักสองขีดก็พอ นะฮะ เราขอกล้ามเลยดีกว่า สีมันน่าทานจริงๆเลยท่านผู้ชม นะฮะ ลองทานดูที่มันมีส่วนผสมของไข่ เดี๋ยวปูตามมา ตามสูตรก็ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ลองเพียวๆก่อนนะฮะมีข้าวสักเล็กน้อย อืม สิ่งแรกที่เคี้ยวเข้าปากเนี่ย มันนัวมากเลย มันจะเรียกว่าจุยซี่ก็ได้ อันนี้รสมันจะเข้มข้นออกเผ็ดนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเรียกว่าเผ็ด เรียกว่ารสจัดจ้าน ตามแบบปูผัดผงกะหรี่ในแถวบางขุนเทียนชายทะเลดีกว่า ลองดูนะครับ ลองกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดดู โอ้โห อันนี้ชอบมากเลยเพราะไปกินร้านปู เฮียแกทุบมาให้ ผมก็แกะง่ายขึ้น ได้เนื้อปูเต็มๆไม่ต้องเสียเวลาในการแกะนะฮะ อืมจริงๆอย่างที่เฮียเขาบอกผม เนื้อปูเนี่ยเป็นปูสองน้ำเนี่ยเนื้อมันจะแน่นกว่าคือมีทั้งน้ำทะเลและน้ำจืดประมาณเรียกว่าน้ำกร่อยว่าแถวนี้ป่าโกงกางเยอะมากนะฮะภายบรรยากาศในร้านที่ผมนั่งข้างหลังเห็นอยู่เนี่ยก็ยังมีบรรยากาศของป่าโกงกางนะฮะดูวิวในร้านได้ก็เพลินๆบ่ายๆอย่างนี้กินกับครอบครัวก็ดีกินกับเพื่อนฝูงก็ดี ส่วนเนื้อปูจริงๆก็ โอเคครับมันมีความรู้สึกของความหวานโดยธรรมชาติโดยไม่ได้ใส่น้ำตาลได้กับข้าวสวยเนี่ยผมว่าเราอิ่มไปอีกมื้อนึงนะครับอันนี้ก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่แกบอกว่าใช้มะนาวแท้ ลองชิมน้ำจิ้มดู โอเคครับมีรสมะนาวแท้ๆมีเปรี้ยวติดที่ปลายลิ้นนิดหน่อยแต่รสเผ็ดก็ไม่เผ็ดจัดกำลังดี อย่าลืมนะครับอันนี้ใส่สองไข่นะสองไข่ไข่เป็ดและไข่ไก่ด้วย พอดีผมทานไปเฮียเจ้าของร้านก็ไอ้ผมก็ถามแกว่าไอ้ใบหม่อนเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้จักรู้ว่ามีสรรพคุณเนี่ยลดความดันโลหิตนะฮะ แล้วก็มีวิตามินเอสูงเนี่ยใบหม่อนแกบอกแกเด็ดมาจากหลังร้านเลย แกมาซอยเล็กๆแล้วก็โรยใส่ในนี้ นะฮะเพิ่มความหอม เออมันก็มีกลิ่นอ่อนๆนะฮะแต่ไม่เชิงเป็นสมุนไพรนะมีหนาม ใบสดเนี่ยเขาว่ากินได้ด้วย นะฮะไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่าลองกินดูก็แล้วกันนะครับ อืม มันก็เหมือนใบมิ้นแต่ใบมิ้นมันมีรสชาติอันนี้ออก ไม่ถึงกับฝาดนะฮะแต่ก็อร่อยดีเหมือนกันกินดิบๆแต่ผมว่าใส่ในน้ำแกงเนี่ยมันจะหอมมากกว่านะฮะอ่ะตัวต่อไป ที่บอกว่าเด็ดนักเด็ดหนาเป็นเจ้าแรกๆในกรุงเทพ ที่ทำสูตรนี้ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ตัวเนี้ยแกบอกผมว่าแกทอดเนี่ย มีกรรมวิธีในการทอดทำให้ กรอบนอกนุ่มใน เราลองมาชิมกันดู มันมี น้ำจิ้มมะม่วงนะฮะ ขาดเสียไม่ได้เลย ลองดูนะครับ เอาละกรอบนอกนุ่มในเป็นยังไง โอ้โห ดังตัก แต่ไม่ถึงขนาดนั้น นะฮะ เนื้อแน่นๆเพราะถ้าเกิดบอกว่าขายได้ปริมาณเยอะๆเนี่ย ปลากระพงเนี่ยมันอาศัยสดด้วยของร้านแกเนี่ยดูสีสันแล้วก็สด เดี๋ยวลองทานเปล่าๆดูก่อนนะครับ อืม ข้างนอกเนี่ยกรอบเล็กน้อยแต่ข้างในก็ยังเนื้อนุ่มอยู่ เนื้อข้างในเนี่ยออกขาวเลย นะฮะเดี๋ยวลองลองใส่น้ำจิ้มดูมะม่วงหอมหัวแดงมีพริกหน่อยนึง นะฮะ หรือคนชอบเผ็ดนี่ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของแกก็ได้นะฮะ ก็สับละเอียดอยู่ นะฮะ อืม มันมีมะม่วงมันช่วยให้ รสกลมกล่อมมากขึ้น มีความเป็นมะม่วงอยู่ข้างใน มีพริกเล็กน้อยมีหอมแดง ทำให้เพิ่มรสชาติของตัว ปลากระพงทอดน้ำปลามากยิ่งขึ้นนะครับเมนูต่อไป เป็นกุ้งเสียบไม้เป็นกุ้งแชบ๊วย นะฮะทอดเสียบไม้ ลองดูว่าแกบอกว่าทานได้ทั้งเปลือกเพิ่มแคลเซียมเดี๋ยวลองดู ไม่รู้ว่าหัวทานได้หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ทานทั้งเปลือกดู แกทอดได้กรอบ กรึบๆเดี๋ยวเพิ่มแคลเซียมให้ตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชม เนื้อเด้ง เนื้อเด้ง confirm ครับเนื้อเด้ง เปลือกก็ทอดได้กรอบดีทำให้มันทานได้ทั้งเปลือกนะครับ ก็รู้สึกว่า อาหารทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ หรือเกือบทั้งหมดเนี่ย สด สดจริงๆนะฮะสิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมคือตัวนี้ท่านมาเนี่ยท่านผู้ชมต้องสั่งให้ได้ สมุนไพรเยอะ น้ำนัวมากนะครับผมท่านผู้ชมครับ หลังจากเราทานคาวไปเรียบร้อยแล้ว ควรจะมีอาหารหวาน ตบนิดนึง ตบแบบสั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 บเป็นยังไง ก็คือ เมนูอาหารที่เขาแนะนำเลยนะนะ เผือกเหรียญทองทอด มันจะหน้าตาเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หลังจากผมจัดการอาหารคาวสัก โอ้ เรียกว่าแน่นไปเลย จิบน้ำชาสักหน่อย อืม ถึงเวลาอาหารหวานเผือกเหรียญทองทอด โอ้โห มีหน้าเขาเรียกว่าเผือกเหรียญทองเพราะมันลักษณะมันเป็นเหรียญกลมๆนี่เอง ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเม็ดกัวจีนะฮะหรือเม็ดฟักทองนั่นเอง นะฮะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะ เด็ดขนาดไหน นะครับ ผ่าครึ่งดูก่อนว่าข้างในเนี่ยเผื่อมันยัดไส้อะไรไว้ไหม อ๋อแต่ผ่ามาแล้วก็เป็นเผือกกลมๆ อ่ามีขาวๆด้วยเดี๋ยวผมลองชิมดูมันเป็นอะไร มีขาวๆเนี่ย อืม มันนุ่ม นัว เหมือน มีแห้วอยู่ข้างในอ่ะหรือสมหวังนั่นเองอ่ะ มันก็ ออกรสเค็มที่ปลายลิ้น นิดๆทำให้ไม่เลี่ยนมาก ควรจะเป็นอาหาร ของหวานที่ ไม่เป็นของหวานที่เป็นทานเล่นก็ไม่เชิง นะฮะอันนี้สั่งก่อนอาหารก็ได้ผมว่าก็ได้อยู่นะไม่จำเป็นต้องเป็นหลังอาหารนะฮะ ก็อันนี้เป็นอาหารเป็นเผือกนะฮะแล้วมีเม็ดกระจี้ข้างบนทำให้กรุบๆหน่อยแล้วข้างในก็ยังเพิ่มรสชาติในลิ้นนิดหน่อยว่า มีสมหวังอยู่ข้างใน อืม อืมเคี้ยวดังกรุบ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  คล้ายๆอารมณ์เหมือน พวกหอยจ้อนะฮะข้างในเวลาเคี้ยวแล้วเหมือนมี สมหวังอยู่ข้างในแต่นี่เป็นของหวานนะครับที่ร้านเนี่ยเวลาคุณจะมาเนี่ยมาจากถนนพระรามที่สองเนี่ย นะ เข้ามา ขับตรงมาเรื่อยทางบางขุนเทียนชายทะเล แปดกิโลร้านขวาร้านแรกจะเห็นโลโก้ปูตัวใหญ่ๆเลย แดงๆเลยชื่อร้านเรืองฤทธิ์เลย ร้านเขาเนี่ยอยู่เฉพาะวันพุธ วันเดียว นะครับแล้วก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้า ถึงสี่ทุ่มแต่ครัวเขาปิดเนี่ยประมาณสักสามทุ่ม ท่านผู้ชมบ่ายๆวันหยุดเย็นๆ นะฮะมาดูบรรยากาศดีๆแถวทะเลกรุงเทพขากลับมื้อเย็นหรือมื้อกลางวันบ่ายๆก็มาทานที่ร้านเรืองฤทธิ์ได้วันนี้ Johnny Ting ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ โอ้บรรยากาศรอบๆเนี้ยฟังเขาเฮียเขาคุย มีคนมาจัดงานแต่งงานในโซนนี้เหมือนกันฮะ อันนี้สามารถไปติดป้าย wedding ได้เลยนะครับผม ห้องส่วนตัวไว้คอยบริการด้วยนะครับ ร้านเรืองฤทธิ์นะครับ อย่าลืมนะครับ Johnny Ting แนะนำนะครับ ร้านเรืองฤทธิ์นะครับ บาย